โอ้สิบสองไม่อยากจะเชื่อ อ่ะบิวผมถามน้ำหนักส่วนสูงปะบิวผมถามน้ำหนักส่วนสูงอะให้ผมถามไหมเออพี่อ้วนส่วนสูงหนักเท่าไหร่นะ
คุณรู้เปล่าผู้หญิงไม่ควร พี่ไม่ควรถามน้ำหนักผู้หญิง
อ๋อน้ำหนัก
อ่ะพี่โอ๊คพี่โอ๊คไปถามชื่อผมถามเนี่ย
พี่รู้ข้อนี้ใช่ไหม
สี่สิบ
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกผมอยู่ไหน
ไม่ถึงห้าสิบประมาณนี้
เฮ้ยเขาสูงสี่สิบ
เดี๋ยว
โอเค
เป็นคนหรือว่าอะไร
ไหน
พี่ครับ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 
ครับ
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
คนนี้ไม่ได้
เออขอ
พี่ครับ
คนนี้ไม่ได้เราห่วงไม่ได้ไม่ได้
ขอขอ
เฮ้ยคุณเท
ขอเสียงหล่อขอเสียงหล่อเสียงหล่อแบบใจกระชากใจกระชากใจ
อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับพี่ครับ
ไม่ค่ะ
ทำทำอะไรอยู่ครับ
อ่ะกำลังหาคนคุยครับแล้วฟังเพลงด้วย
หาหาคนคุยเหรอครับคุยคุยกับผมได้นะครับ
ใช่ จริงเหรอ
คุยคุยคุยกับผมได้นะครับผมผมผมหนึ่งผมยังเป็นเด็กแต่ผมก็โตแล้วนะครับ
ชัดอยู่นะครับชัดอยู่
ผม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 อายุผมอายุเท่าคุณนะครับแล้วคุณอายุเท่าไหร่ครับ
เนี่ย <laughs> อายุสิบสองครับ
เฮ้ยนายทหารนายทหารนายทหาร
ฮะสิบหก
สิบสองอายุสิบสองครับ
อะไรนะ
นายทหาร
โอ้ไปละ
ฮะฮะเดี๋ยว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 
มอบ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 มาสายมาสายมอบมอบ
โอ้โหทำทำไมพี่แบบ
คุกคุกคุก
ทำไมพี่แบบสิบสองจริงปะครับเนี่ย
เอาก็เขาสิบเอาผม
ปีทีหนึ่ง
สิบสอง
สิบสองจริง
สิบสองเสียงอายุสิบเก้าอ่ะ
ปีทีหนึ่งเลยขวาไหนลง
<laughs>
พี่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 มองเข้าไปที่หน้าผมฮะ
เคลียร์ก่อนอะไรคือหงายลงเคลียร์ก่อน
อือหือ
พี่พี่มองเข้ามาที่หน้าผมแล้วแล้วเห็นเป็นคนที่ใช่เลยเป็นคนที่ชอบฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้
อ่าเดี๋ยวทำไงลงไม่โดน
ย
ไม่เข้าท่าไม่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 
พี่เอ่อถ้าถ้าพี่ไม่ได้กินเด็กอ่ะเออแต่ถ้าผมแต่ถ้าผมอ่ะตรงสเปคพี่กินเด็กได้ไหมครับ
<laughs> คนนี้ของจริงเด็ก
โอ้ขำ
เด็กคนนี้มันร้ายเด็กคนนี้มันร้ายอ่ะ คุณแทม
โอ้ขำโอ้
เด็กคนนี้มันร้ายเนาะ
ขำแมวสุดเลย
เฮ้ย
รายการดีว่า
คุณคุณอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับของเราคุณอย่ายุ่งกับของเราอย่ายุ่งอย่ายุ่งคุณ
เอาแล้วกันโดนแย่งเฉยเลย
โอ้โห
รายการดีว่า
ผมว่านะครับผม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 เห็น
คุณเป็นสู่ของเราของเราอย่าอย่าคุณอย่าเรามาก่อนไว้คุณ
เขา เขาเขา เขาจะกิน เขาเขาจะกินผมครับเขาจะกินผมครับ
ใครจะกินใครจะกิน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุณเป็นสู่ของเราเว้ย
เขาเขาเขาจะกินผมครับเขาจะกินผมครับใช่ไหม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 
แย่แล้วโดนแย่งแล้วอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เราเราเป็นคนฟังความคนเดียวเราไม่รับรู้
เฮ้ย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 หัวชมพูหัวชมพูหัวชมพู
อือฮึ
เรา
ว่าไงว่าไงว่าไง
เราเราเราได้ยินข่าวมาเว้ย เราได้ยินข่าวว่าเธอเธอโสดอะ
ข่าวอะไรโอ้โหไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะไม่น่าไม่น่าเชื่อถือ
เขาไม่ให้โอกาสคุณเล่นเลยอะ
โอ้โหจบแล้ว
เขาไม่ให้โอกาสคุณเล่นเลยอ่ะ
เออ
ไม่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 เราการไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพวกคุณบิงซูของเราของเราไม่ไม่ไม่
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย ผม ผมผมผมได้ยินข่าวว่าคนโสดอ่ะงั้นมาคบกับผมได้ไหมข่าวจะได้เปลี่ยนครับ
อี
ไม่ค่ะรู้สึกว่าชอบสถานะโสดอะไรอย่างงี้ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้นะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเราค่ายแล้วเราค่ายแล้ว
โอ้โอ้นะโอ้โอ้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเอาตะปูไป
แกล้งเด็กนิสัยไม่ดี
ฝังไว้ตรงท้องแล้วเหรอเนี่ย ดีมันตะปูนี่ดี
เดี๋ยว
ตะปูเดี๋ยว
ในในตะปู
มันไม่ใช่ตะปูไหม
เนี่ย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 นายนายนายมาดูตะปูนี่ดินี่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 
เออใช่ตะปู
โอเคครับโอเคครับไปไปไปแล้วครับพี่ครับบอกบอกคนนี้ผมหน่อยครับ
หืม
บอกบอกคนนี้ผมหน่อยครับผมผมผมจะไปแล้วครับ
แมวเร แมวเรนเดียร์
อ๋อจะไปแล้วเหรออ๋อจะไปแล้วเหรอ
ใช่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 บอกบอกรักก็ได้ครับบอกคนนี้ก็ได้ครับ
โอ้
อ๋ออ๋อพอได้พอนะพอได้พอนะเรานะ
มาครับผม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 จะไปแล้วครับผมจะไปแล้วครับ
เบาได้เบาเบาได้เบา
อ่าฝันดีนะคะ
บอกบอกรักเลยครับ
ฝันดีนะคะ
บอกบอกบอกรักเลยครับบอกรักเลยครับ
เวลาจะหมดแล้วเหรอเวลาจะหมดแล้วเหรอ
เคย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 หมดแล้วบอกเหลือห้านาทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยื้อไว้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 
อืมจะไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่นะ
เดี๋ยวให้อีกหนึ่งชั่วโมงให้อีกหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหจะไปแล้ว
ยื้อไว้เลยคุณบิงซูคุณบิง
โอ้ยแย่
เฮ้ย
ซูยื้อไว้
เลยเนาะ
สิบบาท
เลยคุณบิงซู
จะไปแล้วเหรอ
ขอ ขอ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 สิบบาทหน่อยครับผมผมจะไปต่อเวลาครับสิบบาทหน่อยครับ
อ๋อนี่ในร้านเกมนะ
ขอขอสิบบาท ขอขอขอสิบบาทครับ
ไม่มันมีอีกอาชีพหนึ่งนี่มันมีอีกอาชีพหนึ่งมาในร้านเกมอีก
ผมผมไปร้านเกมครับ
เฮ้ย
อาชีพหนึ่ง
เล่นดึกๆแล้วก็พ่อแม่ด่านะ
ในร้านเกม
เด็กเกาะเบาะอะ <laughs> เอาไปเกาะนี่
อ่าอาชีพอะไรครับ โอ้โหกบโอ้โหจบแล้ว
เฮ้ยนายเป็นเด็กกบอ
นี่กบ
อ๋อเป็นเด็กเกาะเบาะเราอ่ะ หรือผันตัวเป็นเด็กเกาะเบาะก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบ
ที่ฉันเป็นจากวัน นั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ สุดท้ายจึงเข้าใจ ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง